สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ teacher ยุ้ยนะคะ วันนี้ในวิชาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ใบงานในกล่องฐานค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ เด็กๆเปิดเข้าไป เป็นเล่ม จัดประสบการณ์เล่มที่2ค่ะ เด็กๆเปิดเข้าไปนะคะ ข้างในก็จะเจอใบงานแผ่นนี้ค่ะ แผ่นสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ ใบงานของเราเด็กๆมาดูนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วใช่ไหมคะในเทอมหนึ่งนะคะเด็กๆมาดูนะคะ ในใบงานของเราเขามีคำสั่งว่ายังไง มาดูกันเลยค่ะ ในใบงานของเรานะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆกากบาทรูปสัตว์เลี้ยงค่ะเด็กๆเด็กๆรู้จักไหมคะ ที่บ้านเด็กๆสัตว์เลี้ยงเด็กๆเลี้ยงอะไรกันคะเรามาดูกันเลยนะคะ รูปแรกรูปอะไรคะ สุนัขค่ะ รูปที่สองรูปข้างล่างน้องโบค่ะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆกากบาทภาพสัตว์เลี้ยงค่ะเด็กๆว่าภาพบนหรือภาพล่างคะ สุนัขภาพข้างบนค่ะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆก็ใช้สีเทียนขีดกากบาทไปในวงกลมเลยค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะใบงานของ teacher ไม่ยากเลยนะคะใบงานของ teacher นะคะหน่วยที่1หน่วยที่2ก็จะเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะ จากที่เราเคยเรียนกันมาในเทอมที่1ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนเปิดเทอมนะคะ ว่า teacher จะมีใบงานอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันในห้องเรียนค่ะ เดี๋ยวพบกันตอนเปิดเทอมค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ